คนใน YouTube นะครับ วันนี้มาพบกับ แซด ที ร้อยห้า ดันที่นะครับ เนี่ยครับดันทมดันทมหลุมนะครับ เนี่ยครับกะพังนะครับ เนี่ยมาดันดันถมหลุมนะครับ นี่นะครับ แท็กทีร้อยห้าสายพานดันนะครับ ย้อนแสงนะครับแดด ดินมันเปียกนะครับล้อลื่นนะครับ ไม่ได้ใช่ไม่ได้ใส่ล้อเหล็กนะครับ นี่ครับเต็มผ่านเลยครับ ตรงนี้จะย้อนแสงหน่อยๆนะครับ มาแล้วมาแล้วครับ ดันถมบ่อครับบ่อพังนะครับ แม่ ดันถมที่ครับ พังมันเป็นบ่อเลยนะครับลึกด้วยครับ เลยเอาสักทีร้อยห้าใส่ผ่านดันมาดันนะครับ หนักนะครับหนักหน้านะครับ นี่ครับที่ดันนะครับ ทำเองนะครับ ร้อยห้าห้าก็ดันได้นะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ ไม่ได้ลงคลิปนานเลยนะครับไม่ว่างไม่มีเวลาทำนานนะครับ ไม่ได้ปรับสกีขึ้นนะครับ ใบผ่านลงไม่ลึก ไปเรื่อยๆ เนี่ยดันดันกองก็ดันมาทีเดียวให้มันเต็มผ่านนะครับ ดินมันเปียกนะครับลื่นนะครับไม่ได้ใส่ล้อเหล็กนะครับ นี่ครับ